คลิปนี้ผมจะพาไปดูวิธีการคุมระนาบแนวเสานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นการแบ่งฟังก์ชันของห้องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องพระหรือห้องน้ำผมมีวิธีการคุมแนวเสายังไง ให้มันเรียงกันได้ระนาบแบบเป๊ะๆ 100%เลยไปชมกัน ด้านหน้าที่ท่านเจ้าบ้านเห็นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ผมขึ้นฟังก์ชันของตัวห้องต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเสาประตู ผมก็ทำการตั้งเรียบร้อย แม้แต่เสาย่อยที่แบ่งฟังก์ชันของห้องแต่ละห้องก็ตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจะอธิบายแต่ละส่วนให้ท่านเจ้าบ้านได้เข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ อย่างโซนนี้นะครับเป็นโซนห้องน้ำนะครับ โซนห้องน้ำเนี่ยครั้งแรกที่ท่านเห็นยังไม่มีเสาอะไรสักต้นเลยนะครับ หลังจากที่เราขึ้นโครงสร้างทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาตั้งเสาย่อยแล้ว เสาย่อยก็คือต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนั้นนะครับ เสาย่อยตัวเนี้ยจะเป็นขนาดเดียวกับเสาบ้านนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นเหล็กกล่อง4คูณ4นิ้ว ความหนา 2.3 มิล เท่ากับเสาหลักของบ้านนะครับ นี่คือแนวเสาหลักของบ้านนะครับ เนี่ยตัวนี้แล้วก็วิ่ง เนี่ยไปถึงเสาตัวนู้นนะครับ นั่นคือเสาหลักของบ้านฝั่งนู้น แล้วก็เสาหลักกลางบ้านนะครับ เวลาที่ติดตั้งเสาย่อยทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนั้นฝั่งนี้เราก็จะได้สเปซของห้องน้ำฝั่งนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งประตู แล้วก็ติดตั้งตัวเสาเสริมต่างๆ ขึ้นมาบริเวณผนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนั้น หรือว่าด้านนู้น หรือว่าแม้แต่ด้านนี้เองนะครับนี่แหละครับตัวเสาย่อยที่ผมพูดท่านจะได้เข้าใจก่อนนะครับไอ้เสาย่อยตัวนี้มันก็จะมีคานวิ่งรับนะครับ เวลาเราตั้งเสาเสร็จ เราจะต้องมีคานตัวนี้วิ่งมารับ ซึ่งก็จะเป็นเหล็กกล่อง4คูณ4นิ้วความหนา 2.3 มิลเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหล็กขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตมันจะสอดคล้องกับการติดตั้งผนังนะครับ เดี๋ยวค่อยลง detail ตรงนั้น เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เนี่ยเหมือนกันครับเนี่ยฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็นประตูฟังก์ชันประตูก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคลิปการตั้งเสาท่านก็ไปดูวิธีการตั้งเสาเสริม หรือเสาประตูของบ้านได้นะครับ ในคลิปที่ผมเคยลงไว้นะ อันนี้จะเป็นเสาหลักของบ้านนะครับที่ขึ้นไปจนถึงหลังคาเลย ตัวนี้คือเสาหลักของบ้าน ตัวนี้เป็นเสาย่อย ตัวนี้จะแบ่งฟังก์ชันเป็นห้องพระนะครับ ซึ่งจะได้แนวกับเสาหลักนะครับ เสาย่อยตัวนี้มันจะขึ้นจุดนี้แล้วก็จุดฝั่งนั้นของบ้านเพื่อแบ่งฟังก์ชันนะครับ ด้านบนก็จะมีคานวิ่งรับแบบนี้เลย เหมือนกันเป็นเหล็กกล่อง4คูณ4นิ้ว ความหนา 2.3 มิลนะครับต้องบอกแบบนี้ ส่วนเสาประตูจะเป็นเหล็กกล่องขนาด4คูณ2นิ้ว ความหนา 1.8 มิลนะครับ ทั้งหมดเลยที่เป็นประตูบ้านนะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการคุมแนวคุมระนาบนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ที่ท่านเห็นนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า เอ็นนะครับ หลักการดึงเอ็นนะครับ เราจะดึงเอ็นจากเสาต้นแรกไปหาเสาต้นสุดท้ายของแต่ละฝั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าดึงจากต้นนี้แล้วก็ไปหากลางบ้านอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ การดึงเราต้องดึงให้เป็นแนวยาวเลย จนสุดเลย เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดเวลาที่เราตั้งเสานะครับสำคัญนะครับ เพราะแนวการตั้งเสาเราจะบังคับจากต้นสุดท้ายมาหาต้นแรกอยู่แล้วในการดึงเอ็นเนี่ยถึงจะถูกต้องนะครับ ถ้าท่านดึงไปแค่ต้นกลางนะครับ ผมบอกเลย มีโอกาสผิดพลาดสูงนะครับต้องบอกแบบนี้